ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นกลีบกุหลาบค่ะ คุณพี่นะคะที่สั่งออเดอร์นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นกลีบกุหลาบนะคะ คุณพี่จะเอาไปทำเป็นธูปเทียนกระทงค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ธูปเทียนกระทงค่ะ สำหรับปีหน้านะคะ สำหรับปี สองห้าหกห้า นะคะ ปีนี้นะคะลอยกระทงเพิ่งผ่านไปนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ออเดอร์ทั้งกลีบกระทงนะคะ แล้วก็กลีบกุหลาบนะคะสำหรับทำธูปเทียนกระทงค่ะ ปีนี้นะคะเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนะคะ พี่พี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะ ที่ออเดอร์สำหรับปีหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายท่านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบทำนะคะให้กับทุกบ้านนะคะ ตามที่แจ้งยอดมาเลยค่ะนะคะ ช่วงก่อนช่วงหลายวันก่อน สองสาม วันก่อนนะคะ ก็ส่งกลีบกระทงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังนะคะทยอยทำให้กับทุกท่านที่ออเดอร์มาเพิ่มเติมนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบออกเดินทางวันนี้ให้ค่ะนะคะ กลีบกุหลาบสำหรับทำธูปเทียนกระทงค่ะ สวยงามมากเลย แบบนี้นะคะทำแล้วออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะจะใช้ ห้า ชั้นหรือ ห้า กลีบนะคะ คือทำเป็นแบบบ้านค่ะนะคะ แบบบ้านเราสามารถทำได้สองแบบนะคะ คือแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบนึงคือแบบนี้ค่ะ เราจะใช้สีกลีบหรือสีชั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะนะคะ แล้วก็ทำดอกตูมหรือดอกแย้มก็ได้นะคะ อันนี้คือดอกแย้มสามชั้นค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กลีบกระทง กลีบดอกกุหลาบสำหรับทำธูปเทียนกระทงค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ คุณพี่ที่ออเดอร์ไว้นะคะ ก็สำหรับปีหน้านะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ปีนี้เพิ่งผ่านไปไม่นานนะคะ ก็เตรียมทำของปีหน้ากันแล้วนะคะ ท่านไหนอยากจะเพิ่มเติมนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะนะคะ กลีบกระทงก็เช่นกันนะคะ กลีบกระทงก็เช่นกันค่ะ ทำไว้รอเตรียมไว้รอได้เลยนะคะ เจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้เดี๋ยวออกเดินทางนะคะ แล้วก็มีกลีบเลี้ยงด้วยนะคะ มีกลีบเลี้ยงด้วยเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ เจี๊ยบจะแพ็คเป็นร้อยกลีบแบบนี้นะคะ อันนี้คือกลีบเลี้ยงเล็กนะคะ ถ้าขนาดใหญ่ก็จะแบบนี้ค่ะนะคะ กลีบเลี้ยงเล็กสำหรับดอกตูมค่ะ ถ้าแบบใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็แบบนี้จะใช้สำหรับดอกแย้มแล้วก็ดอกบานนะคะ แบบนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ สีอะไรนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะนะคะ ชุดนี้เจี๊ยบทำเป็นคละทุกสีให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ คละทุกสีให้ค่ะ มีทั้งโทนเข้มนะคะ แล้วก็โทนอ่อนนะคะ สีโทนหวานนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้เจี๊ยบแถมไปให้ด้วยนะคะ มีมีแถมให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ในดอกไม้กระดาษสารินลษามาโดยตลอดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบออกเดินทางชุดนี้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ออเดอร์มานะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ เตรียมทยอยส่งให้กับทุกท่านนะคะ ที่ออเดอร์นะคะ ดอกไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบวาเลนไทน์นะคะ หรือว่ากลีบกระทงนะคะ กลีบดอกไม้ กลีบกุหลาบธูปเทียนกระทงนะคะ หรือว่าดอกไม้ใช้ในงานแต่งงานนะคะ ข้อมือเพื่อนเจ้าสาว ดอกไม้ติดหน้าอกช่อ ช่อดอกไม้ติดหน้าอกนะคะนะคะ ทยอยส่งให้กับทุกๆท่านนะคะ ทุกๆบ้านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกบ้านค่ะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ